ครับณัฐแทรกเตอร์วังสามหมอจังหวัดอุดรธานีครับ วันนี้นัดมีคูโบต้านะครับ L5018 DT นะครับทำเป็นโฉม NT Limited Edition ครับ ปรับสภาพสวยๆนะครับ งานเนียนๆจากทีมงานณัฐแทรกเตอร์นะครับ พร้อมท่อซิ่งปลายไดนะครับ เช็คระบบไฟเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้เรียบร้อยนะครับ มาพร้อมกับอุปกรณ์ด้านหน้าแล้วก็จะเป็นผานพรวน5ใบ24 นิ้ว พี่ซี่ดับเครื่องแล้วก็สตาร์ทใหม่ สตาร์ทครับ ใช้งาน 3,703 ชั่วโมงนะครับ ตัวนี้นะครับไปเดี๋ยวรีวิวทดสอบระบบให้ดูนะครับสำหรับ L5018 นะครับ เป็นรถเก็บงานแล้วนะครับ สวยๆเลยนะครับ ราคาก็อยู่ที่ จัดโปรแล้วกันครับ ตัวนี้อยู่ที่ 470,000 บาทแล้วกันนะครับอุปกรณ์ 2 ชิ้นนะครับ ได้หางใหม่ด้วยนะครับ ราคาคุ้มครับ ราคานี้นะครับ เครื่องเกียร์ดีระบบไฮดรอลิกสมบูรณ์นะครับ ปรับสภาพพร้อมใช้ของเหลวใหม่ทั้งระบบส่งฟรี 300 กิโลเมตรแรกนะครับ เราไปซื้อมือหนึ่งนะครับ บอกเลยนะครับ รุ่นนี้เกือบล้านนะครับ 5018 นะครับ มาเอามือ 2 ที่ณัฐแทรกเตอร์นะครับ ราคาเพียง 470,000 บาทเท่านั้นนะครับ ส่งฟรีครับ เกียร์ shuttle ด้วยนะครับ พอดีวันนี้รีวิวหลายคันครับ แสงก็จะหมดแล้วนะครับ 50 รีวิวเป็นคันสุดท้ายนะครับ ดินเต็มหน้าใบครับ ยางสวยๆนะครับ ตัวนี้นะครับ มาท้ายเลย แสงก็จะหมดสู้ตายจริงๆเลยนะฮะ เดี๋ยวดูเครื่องยนต์นะครับ ลูกปืนล้อนะครับ ลูกหมากสลักนะครับ เช็คให้ใหม่เรียบร้อยนะครับ ระบบไฟก็ไล่ให้แล้วเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเครื่องยนต์กันนะครับ ไม่ไอนะครับ สีสันสวยๆครับ สะท้อนงานเนียนๆนะครับ ไม่มีงานหยาบนะครับ สติกเกอร์สวยๆจากทีมงานณัฐแทรกเตอร์ครับ เก็บงานพร้อมใช้เรียบร้อยนะครับ อันนี้เป็นแสงที่โดนแฟลชนะครับนี่ครับ สีก็จะเงาๆสะท้อนแบบนี้เลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นสีส้มลาวานะครับ สีส้มลาวาสั่งผสมพิเศษนะครับ เป็นสี 2K นะครับ สี3ขั้นตอนนะครับ จากทีมงานเรานะครับ เครื่องนะครับ ไม่เคยแกะไม่เคยรื้อครับ มาร์คเครื่องเดิมๆนะครับ น้ำหม้อน้ำนะครับ น้ำไม่ดันนะครับ ไม่หลวมไม่ไอนะครับ สนใจติดต่อสอบถามมาได้ครับที่ร้านณัฐแทรกเตอร์นะครับอำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีโทร 0918611191 นะครับคันนี้ราคา 470,000 บาท ท้ายคลิปฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดปุ่มติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ